บ้านโฮนะพี่ บ้านโฮโอ้ที่นี่บ้านโฮเวียดนาม ซาปานะครับ แต่ทำไมอากาศมันยังไม่เย็นเนาะ ซาปาเย็นกว่านี้นะครับ อากาศนะครับซาปา อันนี้ก็เดินสำรวจเล่นๆนะครับ ว่าที่นี่มีอะไรดูนะฮะก็เห็นนักท่องเที่ยว ชาวต่างชาตินะครับ ชาติยุโรปชาติอะไรก็มาดูกันนะมาดูวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของชาวบ้านนะครับ แล้วนี่มีร้านตัดผมฮะ ร้านตัดผม ลูกกี่บาท <laughs> เนี่ยครับ ก็เป็นบ้านไม้บ้านอะไรเงี้ยรูปทรงของบ้านของเขานะเนี่ยแบบนี้ครับ สวยบ้านนี้ก็สวยครับ นี่คล้ายๆบ้านทางเหนือนะ บ้านเราอ่ะ คล้ายๆบ้านทางเหนือบ้านเรานะครับ
จากอะไร
ไม่คล้ายปลา ตัวเล็ก
จะเป็นตาก
ที่นี่ดีนะครับเขาจะปลูกผักไว้กินเองนะครับนี่ครับเดี๋ยวดูนะเนี่ยครับ มีผักหลายประเภทเลย พวกผักสวนครัวนะมะเขือพวกนี้ครับ โอ้มะเขือต้นใหญ่มากเลยนี่มะเขือใส่ส้มตำได้นี่มะเขือ อะไรเอ่ย เอ๊ะอะไรพี่น้ำเต้าเหรอ <laughs> เขาเรียกอะไรประมาณนั้น น้ำเต้าหรือฟักแฟงอะไรพวกนั้นนะครับ โอ้นี่ปลูกผักอะไรวะโอ้นี่ไงครับ นี่น่าไปผัดน้ำมันนะ ผัดกับน้ำมันนี่น่าจะสุดยอดนี่ครับคล้ายๆ ผักกาดอะไรสักอย่างหนึ่ง สุดยอดเลยใบอ่อน ใบนิ่มๆนะ ตรงนี้นี่ครับ เลี้ยงไก่เลี้ยงอะไรพวกนี้ครับดีดีดี นี่น่าจะเป็นยาสมุนไพรตากไว้นะครับสมุนไพร บ้านนี้จะอยู่ในหุบเขานะครับอยู่ในหุบเขา ที่เป็นภูเขาล้อมรอบนะครับจะมีอากาศเย็นทั้งปี นี่ครับ ปลูกสมุนไพรนะด้านบนนู้นจะทำ ปลูกผักสวนครัวไว้กินกันนะครับด้านบนนู้น กำลังขุดกำลังทำกันอยู่นะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล เด็กน่ารักนะครับเด็กน้อยเวียดนาม โอเคนะครับขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับ